สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ คู่ดึกของวันเสาร์นะครับ ห้าทุ่มครึ่งบาเยิร์นมิวนิคครับ เปิดรังอาริอันส์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับวันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ กลางสัปดาห์บาเยิร์นเพิ่งจะบุกไปชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้นะครับในศึกเดอะคลาสสิเกอร์ได้ หนึ่งศูนย์ ทำให้ตอนนี้พวกเขามี หกสิบสี่ คะแนนทิ้งห่างดอร์ทมุนด์เจ็ดแต้มนะครับแล้ววันนี้พวกเขาได้ลงเล่นก่อนด้วยส่วนทางดุสเซลดอร์ฟเนี่ยอันดับสิบหกนะครับยี่สิบเจ็ดคะแนนสิบประตูเจ้งครับ บาเยิร์นประตูเป็นนอยเออร์ครับแผงหลังดาวิด อาราบา ยินกับเจโรโบเต็งนะครับมีผู้เซนเตอร์ขวาปาวาซ้ายเป็นอัลฟอนโซเดวิสนะครับด้านกลางเป็นกอเรสกาโจโซคิมิเทียโกอาคันตาร่าและตัวรุกเป็นชัตนาบี้โทมัสมุลเลอร์และ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ ส่วนดุสเซลดอร์ฟครับ ประตูเป็นทางด้าน โฟเรียวคาเซนไมเออร์นะครับแดนแผงหลังครับเป็นเอกทอมมี่มาโคสทุสเนอร์ อันเดฮอฟมันคานไอฮานพัญญาซิมเบอร์มันแดนกลางเป็นวอลลอนเบลิซ่าเฮวินสตอเตอร์อัลเฟโตโมราเลสและตัวรุกเป็นทางด้านคานัน คารามานคู่กับทางด้านโรเบนเฮลนิงส์นะครับ แผงหลังห้าคนครับของทางดุสเซดอฟ เกมเริ่มครับครึ่งแรก ดูครับบาเยิร์น ได้ลงเล่นก่อน ดอร์ทมุนด์ แล้วก็มีโอกาสเก็บสามแต้มสูงเลยนะครับวันนี้เจอกับดุสเซดอฟ ทีมอันดับสิบหกก็ ถ้าจบอันดับสิบหกเนี่ยต้องไปเพลย์ออฟนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในโซนอันตรายครับ บอลของทางบาเยิร์นนะครับ คิมมิช เดวิส ให้คิมมิชไหลเข้าในแล้วเลวานดอฟสกี้ <laughs> พลิกตัวแต่ว่า บอล เบาครับเข้ามือคาเซนไมเออร์แต่บาเยิร์นได้อยู่ครับคิมมิช โอเลสกา เข้าในติดฮอฟมันแล้วก็เคลียร์ทิ้งครับ โดยความที่บาเยิร์นได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับลุยต่อครับคิมมิช มุลเลอร์จะมาคิโซคิมมิชเทียโก้คันตาร่าให้คิมมิช ทางขวามุลเลอร์ มุลเลอร์แล้วไปติด ทางด้าน ซัตเนอร์ออก หลังนะครับลูกเตะมุมของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นมาโคสซุตเนอร์ที่ ดักไปได้นะครับเมื่อสักครู่นี้ลูกเตะมุมของ เสือใต้นะครับโดยโจโซคิมิต คิมิตเปิดมา ติดคารามานครับ บอลล้นมาที่ปาวา คอเลสกา มุลเลอร์ ทะลุมาโกเลสกาตวัดให้เลวานดอฟสกี้ไปติดเวลิซ่า ได้ฟาวครับบาเยิร์นเป็นลูกฟรีคิก โอ้โหระยะใกล้เลยนะครับเนี่ย ได้ลุ้นต่อครับของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับ กำแพงของดุสเซลดอร์ฟสี่คน เอาครับลูกฟรีคิก เป็นใครโกเลสกาหลอก แล้วอาราบาปั่นโอ้โหโดนเสาโอ้โห พุ่งไม่ทันนะครับทางด้านคาสเซนไมเออร์แล้วอ้าว โซเกอร์ไปดักได้เอาแล้วครับโอกาสของทาง ดุสเซลดอร์ฟ แล้วก็ ไหลเรียดมาเอ้าโอ้โหหนึ่งศูนย์จากคารามานโน บาเยิร์นมีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำก่อนแต่สุดท้ายโอ้เป็นโซเกอร์ที่ เก็บได้แล้วเกือบถึงสุดเต้นแล้วหักเข้ามาให้กับทางด้านทางด้านคารามานครับ โอ้โหโอกาสครั้งแรกของดุสเซดอฟครับหนึ่งศูนย์นะครับโอ้ยิงรอดขาทางด้านนอยเออร์เข้าไปครับ โอ้โหเอาละครับ อ่า โอกาสเป็นทีมเยือนที่บุกมานำก่อนนะครับเพียง แค่สิบสี่นาทีครับ โอ้บาเยิร์นเปิดฉากมาเนี่ยบุกอยู่ดีๆนะครับแทบจะ บุกใส่ตลอดสิบกว่านาทีครับสุดท้ายโดนโต้กลับครั้งเดียว เสียประตูครับโอ้โห อืมเอาแล้วครับบาเยิร์น ต้อง ทวงประตูตีเสมอได้นะฮะเลวานดอฟสกี้ให้มาเทียโก้เข้าใน อ่า ไปติดทางด้านไอฮานนะครับแต่ว่าเดวิส ทางซ้ายเก็บได้เดวิส เดวิสเปิดนะครับเปิดมาติดทางด้านซุตเนอร์แล้ว เดซ่าเคลียร์มาบอลเลส ซิมมันครับให้มาเฮนนิง เรซ่าย้อนมาที่สตอเกอร์สตอเกอร์วาง ทางซ้ายแล้วเก็บได้อาครับทอมมี่เอริกทอมมี่ โยกหนีไม่ผ่านโบเต็งครับอ่านออกครับโบเต็ง แม่พอบาเยิร์นไปมากลายเป็นว่าบุกเพลินเนี่ยแล้วโดนนะครับ ลุยใหม่ครับของทางเสือใต้ คิมิช ข้ามไปที่อัลฟอนโซเดวิส นาบี้ไม่แม่นกับเพื่อนแล้วครับ ไอฮันให้ซิมเบอร์มัน โดนจิ้มทิ้งโดยซันดาบรีนะครับ ลูกทุ่มของทางดูเซดอฟทุ่มไปแล้วไอฮัน ย้อนที่คาเซนไมเออร์ คาเซนไมเออร์ก็โดนบีบก็ บอลออกข้างเลยครับลูกทุ่มของบาเยิร์น ซันดาบรี เอาในคิมมิดตวัดมาให้เทียโก้ โกเลสกาไม่ผ่านซุตเนอร์แล้วครับแล้วเคลียร์ทิ้งได้ บอลของโบเต็ง ลุยต่อครับบาเยิร์น ทางขวาปาวาให้โกเลสกา คิมิช คิมิชจ่ายให้กับทางเทียโก้อาคาตาร่าจริงโอ้โหโดนเสาโอ้โห โอ้วันนี้สองเสาของบาเยิร์นครับโอ้ยังไม่ได้ประตูนะครับ น่าจะปัดปลายมือของทางด้านคาเซนไมเออร์ด้วยนี่ครับโอ้โห ทิศทางเปลี่ยนแล้วไม่ได้ครับบอลโดนเสาลูกเตะมุมของบาเยิร์นนะครับ จากโจโจคิมิชนะครับจะเป็นคนเปิด คิมิชครับเปิดเปิดมาโดนเคลียร์ทิ้ง แถวสองเทียโก้มองตั้งให้กับโบเต็ง ย้อนไปใหม่ที่อาราบาครับเทียโก้คันตาร่า แตะแล้วไหลหมุนเลิศแล้วเป็นเลวันสกี้โอ้โหแต่ว่ามันลึกไปครับแม่บอล เข้ามือทางด้านคาสเซนไมเออร์ก่อนนะครับ ออกบอลมาก็บาเยิร์นเก็บได้ต่ออาโกเลสกาหมุนเลอร์แล้วแล้วปั่นโอ้โหหลุดกรอบโอ้ลูกนี้ ว่าสมควรต่อการตีเสมอจริงครับโอ้มุลเลอร์ ปั่นกาจะให้ อ้อมผ่านมันผ่านเสาสองไปด้วยครับโอ้โห โอ้มุลเลอร์เสียดายนะครับโอกาสทองอีกครั้งของบาเยิร์นที่จะตีเสมอยังไม่ได้นะครับ จำลองแมตช์บาเยิร์นไปสองแมตช์แล้วแพ้ทั้งคู่นะแต่ว่าของจริงชนะทั้งคู่นะ โอ้มาถึงตรงนี้ตามมาอีกแล้วโอ้แต่วันนี้เลวานสกี้ ตัด ได้จากคายอาฮานอ่าครับเลวานสกี้แต่ว่าไม่มีช่องเปิดนะครับย้อนมาเดวิส เลวานสกี้ย้อนมาครับให้คิมมิสสับ คิมมิสไหลข้างในให้บุลเลอร์โอ้โห ก็ตรงตัวทางด้านคาสเซนไมเออร์อีกครั้งนะครับ โอโอกาสบาเยิร์นเยอะครับเกมนี้แต่ว่า ยังตีเสมอไม่ได้บอลของทางโกเลสกา มุลเลอร์ย้อนมาคิมิช โกเลสกาโกเลสกายิงโอ้โห super save อีกครั้งครับมาทางด้านคาเซไมเออร์โอ้โห บินปัดอย่างสุดยอดเลยครับ ถือว่ายิงดีแล้วนะครับทางด้านโกเลสกาเนี่ยแต่มันก็ ไม่ห่างมือเท่าไหร่แล้วครับโอ้โหแต่ก็เป็นเซฟสำคัญเลยครับของทาง ดุสเซดอฟ โดเตมุมของบาเยิร์นนะครับ จากทางด้าน จูโซคิมิช เสาแรก เสาก็เคลียร์ทิ้งครับ เสาสองเทียโกอาคันตาร่า ข้างในให้แซตนาบี้โอ้ล้ำหน้าก่อนครับแซตนาบี้ นี่ครับโอ้กลับอาจจะเช็คแล้วแต่ไม่คิดว่า จะล้ำแล้วครับ ส้นเท้าฮะโอ้โห หาเสียบอลอีกแล้วครับคิมิชให้มุลเลอร์ โยกหนีย้อนมาเทียโก้คันตาร่า แล้วจ่ายโอ้โหไปติดสตอเกอร์ เคลียร์ทิ้งครับโอ้ดูเซดอฟรับอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ รอสวนกลับแล้วครับเหมือนตอนที่พวกเขาได้ประตูขึ้นนำนะครับ ปล่อยให้เจ้าถิ่นบุกอย่างนี้แหละครับเทียโก้ทางขวาโกเลสกา โยก วูทอมมี่อาครับโกเลสกาหักเรียบมาก็ติดซุนเนอร์ บอลมาที่เรซ่าโดนดักจากปาวาอูไม่ฟาวด้วยอ้าวผู้ตัดสินเพิ่งเป่าครับโอ้โหตอนแรก น่าจะมาเข้าพรวดพลาดไปหน่อยครับของทางปาวา ถือว่าเบรกเกมของบาเยิร์นได้แล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ อืมเปิดก็ลึกไปถึงอาราบาครับไม่แม่นกับเพื่อนครับโอ้แต่ว่า ว่าบาเยิร์นก็พลาดเหมือนกันครับแต่ว่ายังได้อยู่ บาบา เดวิส เอ้าเดวิสไปติดเฮดดิ้งอาครับมาที่คารามัน คารามันเอซ่า ทางซ้ายครับเป็นเอริทอมมี่ ทอมมี่ย้อนมาครับซอเกอร์ เปริซ่าไปที่ว่างไฮเนี่ยเอ้าโอ้หลุดมาโอ้โหสองศูนย์จากคารามันโอ้โหจะล้ำหน้าก่อนครับโอ้โห โอ้ทำเป็นเล่นไปครับโอกาสสองครั้งของดุเซดอฟเมื่อสักครู่นี้ โอ้ถ้าไม่ล้ำหน้านี่สองศูนย์แล้วนะครับนะ โอ้แต่ล้ำจริงครับนี่ ล้ำไปก่อนครับโอ้โหทางด้านคารามาน โอ้โห ถ้าไม่นับล้ำหน้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ถ้าบอกว่าดุเซดอฟมีโอกาสสองครั้งแล้วยิงเข้าทั้งสองครั้งเลยนะครับเนี่ย โอ้โหบาเยิร์นโอกาส ทั้งเกมเลยครับยิงไม่ได้อ่าจบครึ่งแรกแล้วนะครับ เป็นบาเยิร์นมิวนิคครับตามหลังฟอร์จูน่าดุเซดอฟศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ต้องมาดูครึ่งหลังครับ เกมจะออกอย่างไรครับ เจ้าถิ่นตามหลังก่อน อ่ะ เรามาดู ไฮไลท์ในครึ่งแรกกันก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้โห ประตูเดียวที่เกิดขึ้น จังหวะโต้กลับครับ ของโดเซดอฟ โอ้ แล้วคารามาน ยิงรอดขาทางด้านนอยเออร์เข้าไปเลยครับ โอ้โห บาเยิร์นก็มีตัวโอกาสที่จะตีเสมอนะครับ หลายครั้งหลายคราแต่ว่าทำไม่ได้ครับ ลูกยิงลูกนี้ครับของโกเรสกาก็ ปัดปลายมือของคาสเซนไมเออร์นะครับ อีกทีครับของ โทมัสมุลเลอร์ครับ โอ้โหกะจะปั่น แต่มันเสียบมุมเสาสอง แต่ว่ามัน ถาดเสาออกไปแล้วครับ อีกครั้งหนึ่งครับ จากกอเรสกาครับ กดเต็มๆนี่มุลเลอร์กระโดดปล่อยแล้วครับ โอ้โห แต่ก็ยังบินปัดได้ทันครับคาสเซนไมเออร์ แล้วนี่น่าเสียดายครับ โดนจับล้ำหน้าก่อนครับ โอ้โห เกือบจะ สองศูนย์ ของโดเซดอฟ ควายอย่างสวยเลยครับแม่แต่ล้ำหน้าก่อน เอาครับ เดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับ แฟนเสือใต้อย่าเพิ่งดราม่ากันนะฮะ ตอนนี้ เอ้า จังหวะนี้ จ่ายเสียครับ เดี๋ยวสกี้ให้มุลเลอร์ เลวานดอฟสกี้ เทียโก้คันตาร่านะครับ ย้อนมาให้คิมมิช ปาว่า เทียโก้คันตาร่าจ่ายเข้าในแล้ว เลวานดอฟสกี้ล้ำหน้าก่อนครับ โอ้โห ดูจังหวะ อาจจะไม่ได้เช็คด้านซ้ายมือของเขา เห็นไปแล้วครับลูกฟรีคิกของโดเซดอฟ ซุตเนอร์ โดนบีบจากเลวานดอฟสกี้แล้วเปิด เหมือนจะไม่ค่อยดีแต่ได้อยู่ครับแม่ไอฮัน ไอดิ้ง วอลเลส ทางขวาที่ซิมเบอร์มันซิมเบอร์มันปัดมาเข้ามือนอยเออร์ไม่กระชอกนะครับ เกมแรกนี่บาเยิร์นบุกไปชนะได้ สี่ศูนย์ นะครับ แต่ว่าเกมนี้นี่กลายเป็นว่า ทีมเยือนดุสเซลดอร์ฟนำก่อนคารามัน ตักมาซ้ายทอมมี่ไปติดปาวาครับเคลียร์ทิ้งออกข้างครับ โอ้โหเลวานดอฟสกี้โดนเปลี่ยนออกเลยครับแล้วส่งเซอร์กี้ลงไปครับ อือหืออาจจะบทบาทน้อยไปหน่อยครับเกมนี้ เอลิซาเปิดมาแล้วโอ้โหบอลกระชอกเอ้า สองศูนย์ เลยครับโอ้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่า เป็นโอโกของอาราบาหรือเปล่าครับที่แน่ สองศูนย์ ไปแล้วครับของทางลุสเซดอฟครับโอ้โห บทจะโดนครับ เสียง่ายเลยครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งจังหวะเปิดนะครับ จะมาเข้าฮอสของทาง เรเวนเฮนนิงส์นะครับนี่จะว่า ฉลับอาราบาหรือเปล่าเนี่ยน่าจะโดนอาราบานะ โอ้แต่ว่าขึ้นมาเป็นโอโกของนอยเออร์นะครับ โอ้โหบาเยิร์น ตามหลัง สองศูนย์ ครับ อย่าลืมว่าดุสเซลดอร์ฟเนี่ยเคยบุกมายันเสมอบาเยิร์นได้แล้วนะครับ ฤดูกาลก่อน มันเลิกครับให้เซอร์กี้ย้อนมา ปาวา เซอร์กี้ ปาวาอาเซอร์กี้ เซอร์กี้ ปาวาครับ ย้อนมาที่คิมมิช ไม่ผ่านไฮดิ้ง <laughs> แล้ว ฮารามันครับให้ เลซ่าฮารามัน ทางซ้ายครับอิริทอมมี่ ย้อนกลับไปครับที่ซุนเนอร์ ดักได้ครับมุลเลอร์มาที่โจโซคิมิช คิมิชให้กับเซอร์ซี่ คิมิช เซอร์ซี่ย้อนมาครับโกเลสกา ต้องเร่งครับบาเยิร์นคิมิช โกเลสกา ไหลข้างในที่ก็คาตาร่าแล้วโอ้โหเบซ่าดักได้ครับ แล้วก็เคลียร์ทิ้งได้อาราบาย้อนมาที่เจโรโบเตงครับ โรสกาให้มาเทียก็คันตาร่าครับคิมิช เซอร์ซี่ไหล ติดซุตเนอร์ครับมุลเลอร์เล่นไม่ได้แล้วพลิกหนีได้ครับคารามันคารามันติดอาราบาครับ มาที่โบเตงแต่สั้นๆกับคิมิช เซอร์ซี่ให้มา เซตนาบี้ ย้อนที่คิมมิช มุลเลอร์ เซตนาบี้แล้วไหลโอ้โหติดอาหารแต่ว่า นาบี้ไปแถวสองโอ้โหเคลียร์จังหวะได้ มาอีกครั้งครับของนาบาเยิร์นเซอร์ซี่ให้มามุลเลอร์ตอกส้นให้กับเทียโก้คาตาร่าแล้วเซตนาบี้โอกาสรอบเป้าแล้วครับตีไข่แตกได้หนึ่งประตูต่อสอง ประตูจุดประกายความหวังของบาเยิร์นมิวนิคนะครับจากเซตนาบี้ครับ ยิงยัดเสาแรกเข้าไปครับเอาละครับบาเยิร์น ดูอีกทีมุลเลอร์เทียโก้คันตาร่าแล้วจบที่เชสนาบี้ครับ ยิงด้วยซ้าย เออยิงด้วยขวาครับแล้วก็ยิงเสาแรกนะครับ แต่ว่า ได้กดเต็มๆนะครับ ของทางเชสนาบี้ ขึ้นมานาทีที่เจ็ดสิบครับบาเยิร์นมิวนิก ตีไข่แตกไล่มานะครับ คือต้องบอกตามตรงว่าสมควรได้ประตูจริงๆเพราะว่า บาเยิร์นบุกหนักตั้งแต่ต้นเกมเลยครับบุกแทบจะฝ่ายเดียวแต่ว่าด้วยความ ไปพลาดไม่ กี่จังหวะครับ โอ้แล้วเสียหายถึงเสียสองประตูเลยนะครับ ต้องลุยใหม่ครับบาเยิร์นเดวิสให้มาคิมิชเดวิส เดวิส เปิดโค้ง <laughs> ติดบล็อกแล้ว เทียโก้ ไหลมาครับโกเลสกา โกเลสกาพลิก มีช่องไหลให้ทางเซอร์ซี่โอ้โห super save ของทางฮัสเซนไมเออร์ครับ มายังตีเสมอไม่ได้ครับของทางบาเยิร์นมาใหม่ครับโบเต็ง เซตกันใหม่ครับ ดูดูตัวเลขที่ขึ้นมาครับโอ้โหบาเยิร์น มา เจ็ดครั้งไปแล้วครับยิงเข้ากรอบเนี่ย โกเลสกา ปาวา ปาวา โดนบีบแล้วเปิดได้ด้วยเปิดมาโอ้โหแต่ว่าลึกครับ ไปถึงคาสเซนไมเออร์ครับ ไอนิงส์โอ้โดนฉกโดยเดวิส ไหลแล้วครับคิมิสโกเลสกา เทียโก้ให้โกเลสกายิงโอ้โหก็ไม่ดีพอครับ ไปเข้าเท้าซ้ายครับโอ้แล้วยิงไปตรงตัวคาสเซนไมเออร์ครับ ลุยต่อครับบาเยิร์นเรียกว่า แทบจะพับสนามแล้วครับตอนนี้เซอร์ซี่ย้อนมามุลเลอร์ ฮิมิช มุลเลอร์แตะย้อนมาโกเลสกา พลิกโอ้ไม่ผ่านเมลิซ่าครับ คารามัน แล้วเป่าวาถึงก่อนครับ อาราบาให้มาโกเลสกาให้เดวิส เทียโก้คันตาร่านะครับ เข้าในย้อน เชสนาบี้เปิดติดโมราเลส แถวสองยังได้เทียโก้ มองย้อนมานาบี้ให้เดวิสยิงติดบล็อกครับมันแล้วอีกทีนึงก็ไม่ได้ครับโอ้โหอาร์เซนอล super save อีกครั้งครับมา ก็ยัง ตีเสมอไม่ได้ครับของทางบาเยิร์นโอ้โห กดเต็มๆแล้วครับของทางอัลฟอนโซเดวิส โลเตะมุมครับของทางบาเยิร์นอาคูตินโญ่ครับแทนโกเลสกาเปิด ปัดมาคาเซเมเออร์แล้วเคลียร์ทิ้งได้ครับ ไฮมันแล้วโตริโซครับแทนเทียโกอาคันตาร่าครับ สัมผัสแรกของโตริโซ โตริโซ ไหลข้างในให้เซอร์ซี่ตีเสมอได้ สองสอง เอาแล้วครับบาเยิร์นกลับคืนสู่เกมครับโอ้โห พยายามแล้วก็เอาจนได้ครับ ตัวสำรองครับของทางเซอร์ซี่ยิงตีเสมอให้กับบาเยิร์นครับโอ้โห ดูอีกทีครับ ตัวสำรองสู่ตัวสำรองครับจบที่เซอร์ซี่ครับ โอ้เวลาที่เหลือไม่รู้ว่าจะแซงได้หรือไม่ครับของทางบาเยิร์น ครับโจชัวเซอร์ซี่ครับ นาทีที่เก้าสิบบวกสองครับ เนี่ย โอกาสเยอะแต่ว่า เสียประตูแบบไม่น่าเสียของทางบาเยิร์นแล้วก็จบเกมครับ บาเยิร์นมิวนิคครับเกมนี้ตามหลังถึงสองประตูแต่สุดท้ายพวกเขา กลับมาตีเสมอได้นะครับในเกมนี้ ทำให้พวกเขาเก็บได้หนึ่งคะแนนนะครับจากโดเซดอฟนะครับ แฟนเสือใต้ก็อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับ ทำมาแล้วแมตช์นี้แมตช์ที่สามยังไม่ชนะเลยโอ้โห ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ก็ลุ้นของจริงครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งครับวันเสาร์ที่สามสิบพฤษภาคมนะครับ ติดตามกันได้นะครับทาง Fox Sports นะครับเอาละครับ วันนี้ต้องลาทุกท่านไปเลยนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับเอาละครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ